วิธีทำบุญขอให้ได้ มีคนรักสมหวังชีวิตรักเห็นผลทันตา วิธีทำบุญขอแฟนเห็นผลทันตา วิธีทำบุญได้คนรักเห็นผลทันตา ได้ผลทันตาเห็น ทุกคนเกิดมา มีคู่ คู่บุญ คู่บาป คู่กรรม คู่แท้ คู่เทียม ไม่มีใครขาดคู่ เพราะเราก็ต่างเกิดมากันหลายภพหลายชาติ แต่ละชาติก็สร้างบุญกรรมต่างกันไป จึงทำให้แต่ละคนได้เจอเนื้อคู่ช้าหรือเร็วไม่เหมือนกัน บางคนเจอคู่ครอง แต่ก็ถูกกรรมตัดรอนทำให้เสียคู่ของตนไป บางคนล่วงเลยวัยไปแล้ว แต่คู่ก็ยังไม่มาสักที เคล็ดลับเสริมดวง เพื่อเจอเนื้อคู่ โดยวิธีทำบุญที่ได้บุญ ได้ผลทันตาเห็น หนึ่ง เดินสายทำบุญ อธิษฐานขอพร แต่ต้องทำบุญสม่ำเสมอ ทำบุญใหญ่ยิ่งดี บุญใหญ่ที่ว่าศาสนาพุทธก็คือสังฆทาน ทำสม่ำเสมอ ทำมากน้อยไม่สำคัญ แต่ต้องมีเจตนามุ่งมั่นแน่วแน่ในเรื่องที่เราต้องการ จริงๆแล้วการขอนั่นขอนี่ทำให้เรามีกิเลส แต่ครั้งนี้เราอยากขอเรื่องคู่ครอง ครั้งนี้ต้องขอก่อน ขอแลกกันไป อนาคตจะไปละลดเลิกความอยากค่อยว่ากันไป สอง เลิกอิจฉาริษยา เลิกกลั่นแกล้งคนอื่น เปลี่ยนมาเป็นเราช่วยเหลือคนที่ถูกกลั่นแกล้ง ความอิจฉาริษยา นั้นก็เหมือนไฟ พอเกิดในใจ แล้วก็เร่าร้อน ใครเข้าใกล้ก็รู้สึกได้ว่าร้อน อิจฉา เล็กน้อย บางทีอยู่ใกล้เราก็จะหงุดหงิด อิจฉามากๆ ทำให้ร่างกายแผ่ความร้อนออกมา กระทบกับผู้ที่อยู่รอบข้าง ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ ผู้มีรัศมีแผ่ความร้อนของความอิจฉาริษยา เมื่อใดที่เลิกอิจฉาริษยากลั่นแกล้งผู้อื่น ใส่ร้ายผู้อื่น ความสงบร่มเย็นก็จะแผ่ซ่านให้กับเรา ทำให้ผู้ที่อยากใกล้เรามีความสุขไปด้วย ทำบุญกับเด็ก ทำบุญกับคนท้อง ช่วยให้ครอบครัวที่แตกแยกได้อยู่ด้วยกัน ได้อยู่ร่วมกัน เป็นตรรกะที่ได้ผลโดยตรงการช่วยเหลือบุคคลเป็นลักษณะครอบครัวให้รักใคร่สามัคคีกัน อยู่ด้วยกันยังมีความสุขผลบุญย่อมตอบสนองเราในลักษณะเดียวกัน ชีวิตครอบครัวของเราก็จะมีความสุข หากมีเหตุการณ์ไม่ดี คนดีๆก็จะมาตอบแทนช่วยเหลือเราเช่นกัน